ที่แอบดูรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลับหลังฉันมาโดยตลอดหลายวันนี้ คุณเคยรักเธอ ใช่ไหมคะ
ของส่วนตัวครับ
อ๋อ ตรงนี้ขาดไปรูปหนึ่งใช่ไหมคะ
หวานชิงเธอจะไปไหนอะ นี่คืออะไรเหรอ
เพราะเด็กผู้หญิงคนนี้ ผมถึงได้ประคับประคองมาจนถึงวันนี้เพราะเจอคนที่เป็นรักแท้แล้วการพบรักแท้นั้น ไอ คิว ของมนุษย์จะลดต่ำลงแล้วก็จะเป็นคนโง่
คุณจะจากฉันไปเพราะเธอไหมคะ
ผมจะจากไปไหนได้ล่ะครับ
จินเตีย
ฮะ
ขอโทษนะที่ทำให้เธอเป็นห่วง
เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ฉันคิดว่าเธอจะโวยวายเสียงดังลากเขาออกมาต่อยซะอีก
<laughs>
ซูมีอันนั้น ของเหล่านั้นที่จองไว้เลี้ยงแขกนะถ้าคืนได้ก็คืนเลยนะแต่ถ้าคืนไม่ได้ก็ทิ้งไปเถอะ
ได้ค่ะ
อืม แล้วก็ งานเลี้ยงนั่นน่ะ เออเธอลองติดต่อดูหน่อยลองดูว่าจะบริจาคให้องค์กรสวัสดิการอะไรประเภทนี้ได้บ้าง
อืม
เธอไม่เตรียมกลับบ้านเหรอ
ฉันอยากอยู่ที่นี่สองสามวันไม่ได้เหรอ
เธอสองคนเป็นอะไรนะสีหน้าเคร่งขรึมจัง เป็นห่วงฉันเหรอ อ้ายฉันหิวแล้ว
อาหารเสร็จแล้วครับ
ไปปะไปกินข้าวกัน